เตือนช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเมื่อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ เมื่อนี้ได้ยินข่าวว่า คนที่ขายลอตเตอรี่อะค่ะ เพิ่นได้เลขเด็ดมาก็เลย อยากมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมได้รับฟังนำกันค่ะกะก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ในในส่วนของตัวเลขเพิ่นก็จะมาเว้าให้ฟังเอ่อเลขเด็ดเลขดังที่เพิ่นได้มาค่ะ ที่เพิ่นแบบไปเจอมาค่ะ เลขขันน้ำมนต์แล้วก็ซึ่งความบังเอิญก็เกิดขึ้นค่ะ น้องภูมิก็จับเลขตัวเดียวกันให้เพิ่นก็มารับชมรับฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะน่าคือได้ยินข่าวว่าอั่นไปได้ไปเห็นเลขมาแต่ไสเกาะ
ครับ โอ้เลขไอ้ที่มือนั่นเนาะวันที่ไอ้เก้าเดือนเก้ามาทำพิธีอยู่คำชะโนดน่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลขขันน้ำมนต์เพิ่นทำพิธีเสร็จอิหยังก็หกหกเลขนะขันน้ำมนต์เพิ่นน่ะเนาะ
ค่ะ เลขขันน้ำมนต์ติค่ะ
เลขขันน้ำมนต์
เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังน้อ
มื้อนั้นจัดพิธีใหญ่มื้อนั้นน่ะเฮ็ดไอ้อิหยัง
ลูก อ๋อ อยู่คำชะโนดบ่ค่ะ
คำชะโนดคำชะโนด
อ๋อคำชะโนดซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์ว่าซั่นขอขันน้ำมนต์ซึ่งได้เลขออกมาเพิ่นก็ว่าหกหกกับเก้าเก้าว่าซั่นเอฟ
เออหก
ซี
แม่นหกหกเก้าเก้าก็ตัวเดียวกันแล้วแหล้วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วไอ้เพิ่นก็โอ้ยกวาดซื้อเบิดเลขตัวนี้น่ะคำชะโนดน่ะ
ค่ะ คือว่าอยู่คำชะโนดนี่บ่เหลือเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เหลือเลยแถวบ้านดุงนี่ก็
แล้วโตโตอื่นมีบ่ค่ะ ที่ว่า
ตัวอื่นก็
เพิ่นได้มาเลขปากนาคได้บ่ค่ะ
ยังเลขปากนางพันได้มาเที่ยมื้อนี้ก็เลยแวะมาหาน้องภูมิ
เลขดังอยู่อำเภอบ้านดุงเลยแม่นบ่ค่ะนี่
บ้านดุงเลยหกหกเนี่ยบ่มีซื้อ
บ่บ่บ่มีซื้อบ่มีขาย
บ่มีขาย
โอ้ แสดงว่า เพิ่นกวาดซื้อหมดแล้วเนาะ
กดซื้อเบิดแล้วเมื่อวานนี่ก็เพิ่นก็หาคันเห็นแล้วก็เอาไปให้เด้อบ่ก็ฮอดได้บ่กี่ใบหรอกสามสิบสี่สิบใบนี่ละ
ค่ะ ค่ะ แล้วเลขเลขได้ยินข่าวว่าเลขอิหยังก่อเลขอัน เลขน้องภูมิเป็นจั่งใดก่อ
มื้อเช้านี้แวะมาหาเออ
มื้อเช้านี้แวะมาหาน้องภูมิติค่ะ
แวะมาหาน้องภูมิแต่เช้าก็โอ้ยลาเริงน้องภูมิก็ได้
ว่าลีลีติ
เออลีเอิ้นใส่น้องภูมิเอ้ยหยิบให้ตาด้วยนะว่าขายเลขมาหลายปีแล้วบ่ถูกรางวัลใหญ่นำเพิ่นจักเที่ยวะก็เลยเพิ่นก็ไอ้เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นดึงให้หั่นหรอก
จ้ะ ดึงตัวใดเนาะค่ะ
อ่ะใส่น้อให้นี่
ดึงให้ดึงให้อันหน้าเลยน่ะ
ลึก แม่น
โอ้
ดึงให้อันเลขก็มีอัน
ตรงกันกับเลขดังบ่ค่ะ
อ่ะก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงติ
ใกล้เคียง
ก็คือจังสี่ค่ะ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้คุณแม่บ่ได้คุณแม่บ่ได้ไปนำน้องภูมิเห็นแต่ว่าลี่ลี่แล้วก็แล่นไปหยิบให้เพิ่นค่ะ ซึ่งเลขอ่ะเดี๋ยวเพิ่นจะเอาให้เบิ่งค่ะ
โอ้ยเก็บไปอย่างดีเด้อพับไปอย่างดีเด้อบ่ได้มาถามซื้อก็บ่ขายเด้อเลขตัวเนี้ยไปหาซื้อเองเด้อ
ค่ะ <laughs> จ้า
เออเพื่อ
แสดงว่าหน้ากะสิมักเติบสำหรับในสำหรับในส่วนตัวเลขของที่น้องภูมิหยิบให้นะคะ
เลข แม่น เห็นบ่น้อพับไปอย่างดีแล้วเดี๋ยวนี้บัดนี้
นี่ค่ะ
นี่ละ
เอาทั้งหน้าคือตรงกันกับเลข
อ่า
ขันน้ำมนต์ค่ะ เนี่ยค่ะ เอฟ ซี เบิ่งกันไว้เด้อค่ะ เลขที่น้องภูมิหยิบให้หน้าเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่ากะเป็นลอตเตอรี่เจ้าประจำค่ะ
เขาเจ้าประจำเลยเจ้านี่
กะมาหากันคู่มือเพราะว่าเพิ่นจะสนิทกันกับน้องภูมิค่ะ น้องภูมิเห็นเพิ่นยามใดก็จะว่าลี่ลี่รถค่ะ ถ้าเพิ่นบ่อยากจับเพิ่นจะบ่แล่นเข้าหาเด้อค่ะ
นี่ละ แมน มาทุกมือเพิ่นก็บ่จับมามื้อนี้เป็นมื้อดีวะมื้อเนี่ยเลิกห้ามยามดีแล้วเด้มื้อนี้เอาก็เอาไว้เถอะตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นโชคเป็นได้ ได้สร้างบุญมีหยังดังนำเพิ่นเด้เออคือติดไว้นั่นละ
ค่ะ ฟังไว้เด้อค่ะ เอฟ ซีในส่วนของตัวเลขที่เลขขันน้ำมนต์ค่ะ
เออ
วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ คือเป็นมือดีค่ะ เพิ่นก็ได้เลขออกมาเป็นเก้าเก้ากับหกหกค่ะ
อืม
แต่ว่าน้องภูมิมาจับลอตเตอรี่ให้หน้าเพิ่นก็ได้ศูนย์ห้าศูนย์หกบอกห้าหกศูนย์ก็เมื่อกี้นี่
หกห้าศูนย์เอ้ยห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์ค่ะ กะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะคะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในส่วนของตัวเลขค่ะ แต่ว่ากะแถวนี้ซื้อบ่ได้แล้วค่ะก็แสดงว่าดังเติบเนาะค่ะ กะล่อง ใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายค่ะน่า
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวเลขให้ท้ายคลิปด้วยค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ในส่วนของตัวเลขที่หน้า เพิ่นเอ่อไปขายลอตเตอรี่เด้อค่ะ ขายเอ่ออยู่คำชะโนดค่ะ เป็นเลขขันน้ำมนต์ค่ะ เป็นวันดีค่ะ วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ
วันนั้นทำพิธี
ก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้าค่ะ ก้าวไปในสิ่งที่ดีๆค่ะ วันที่เก้าเดือนเก้าแสดงว่า ดีทุกอย่างค่ะ เพิ่นได้ เลขที่เพิ่นได้กับเก้าเก้ากับหกหกนะคะมันบอกมา ส่วนในตัวเลขของน้องภูมิที่จับให้เพิ่นเมื่อเช้านี่ค่ะ ก็ได้ห้าหกศูนย์ค่ะ กะใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับในส่วนของตัวเลขที่เพิ่นให้มาค่ะ กะแน่นอนอยู่ค่ะ เพราะว่า เพิ่นก็ว่าอยู่แถวนี้บ่บ่เหลือแล้วค่ะสำหรับในส่วนของตัวเลขนี่ค่ะ ค่ะ กะ ผู้ใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอมีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขด้วยค่ะ ขอให้มีโชคมีชัยในส่วนของตัวเลขค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ หายเป็นแนวทางค่ะ สำหรับเอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะคะเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะค่ะ เลขดังเพิ่นมานี่ล่ะค่ะ ถ้าบ่สนิทกันเพิ่นก็บ่บอกค่ะ เอฟ ซี กะฝากกันไว้เท่านี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวมีข่าวสารดีๆ จะมาแจ้ง จะมาเอ่ออัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าล่ะค่ะพ้อกันในคลิปต่อๆไปเด้อค่ะสวัสดีค่ะ